บีมวรนันท์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปล่อยซิงเกิล2ที่จริง แจ้งเกิดจนเป็นไวรัลสำหรับศิลปินสาวน้อยเสียงสวยสุดละมุน บีมวรนันท์ ภิรมย์ภักดี จากค่ายโฮมรันมิวสิกในการ featuring cover เพลงดังกับศิลปินนักร้องแถวหน้าของประเทศไทย อาทิ ก้องสหรัฐ โตศักดิ์สิทธิ์ บุรินทร์และการ cover เพลงฮิตอีกมากมาย โดยเปิดตัวซิงเกิลแรก กระซิบ ซึ่งได้รับ feedback ดีเกินคาดล่าสุด บีมวรนันท์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยผลงานซิงเกิล2ที่จริง โดยได้สุดยอดนักแต่งเพลง ฟองเบียร์มาเขียนเนื้อร้องทำนองให้ ในส่วนของ MV ได้พระเอกนางเอกแถวหน้าอย่าง เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติลพรพัฒน์และจีน่ายีน่าซาลาสมาเล่น MV ให้ กับการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของพระนางคู่นี้ แต่เคมีชวนจิ้นดีดีลงตัว ซึ่งบีมวรนันท์ได้เล่าถึงการทำงานในครั้งนี้ว่า บีมวรนันท์เพลงนี้เป็นเพลงที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เบียร์เป็นครั้งแรกค่ะ ตอนที่ได้ demo มาจากพี่เบียร์บีมก็เริ่มทำงาน การบ้านอย่างหนักเลย ฝึกร้องไปเรื่อยๆ และดีไซน์การร้องทำให้เป็น sound ของตัวเองให้มากที่สุด เช่นการออกเทคนิคน้ำเสียงการร้องการ ad-lib ต่างๆ เพลงนี้ยากกว่าเพลงแรกค่ะ เพราะเป็นเพลงที่เราต้องใช้พลังเยอะมาก มันแตกต่างจากไม่ใช่แค่อารมณ์ ความช้าความเร็วมันจะมีพลังที่ไม่ได้ใช้มาก่อนจากเพลงแรกตอนแรกก็กังวลว่าจะร้องไปถึงโน้ตหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายทำได้ อีกอย่างพี่เบียร์กับพี่ติ๊กมาคุมร้องช่วยได้มากๆเลย เรื่องการออกเสียงอารมณ์สิ่งที่ยากคือการใช้อารมณ์และเน้นคำให้ชัด เพราะว่าบีมเป็นคนที่ร้องเพลงไทยที่ไม่ได้ชัดมากขนาดนั้น มันก็ยากที่ต้องออกอารมณ์และต้องจำเนื้อร้องและออกคำร้องให้ชัดสำหรับ MV เพลงนี้ก็มีเรื่อง ราวตรงกับเนื้อหาของเพลงเลยค่ะ เล่าถึงความรักของหญิงชายคู่หนึ่ง ที่พระเอกละเลยความรู้สึกของนางเอกเพราะมัวแต่มุ่งมั่นทำงาน สร้างอนาคตเพื่อพวกเขาทั้งคู่จนนางเอกทนไม่ไหวได้พูดจาประชดประชันแบบไม่คิดและบอกเลิก สุดท้ายการบอกเลิกครั้งนั้นทำให้นางเอกต้องกลับมานั่งเสียใจเพราะผลที่ตามมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ ก็อยากฝาก MV เพลงที่จริงด้วยนะคะ on air ไปแล้วพี่เจตและพี่จีน่าเล่นไว้ดีมาครบรสค่ะ sweet เศร้าดราม่า ไม่น่าเชื่อว่าพี่ๆเขาเพิ่งมาร่วมงานกันครั้งแรกค่ะ บีมดูตอนถ่ายทำนี้อินสุดๆค่ะ ด้าน ฟองเบียร์ ความพิเศษของเพลงนี้ผมมองว่าเป็นเนื้อเสียงน้องบีม คือน้องบีมเป็นคนเนื้อเสียงมีเอกลักษณ์ในการทอดหางเสียงของเขา การทำงานกับน้องบีมน้องตั้งใจมาก ตั้งเพลงขึ้นมาเสร็จเล่นเปียโนให้เขาร้องเป็นสิบสิบรอบเขาไม่บ่นเลย เพราะพยายามจะทำให้ได้ดีที่สุด ก็เลยรู้สึกว่าการทำงานกับน้องบีมเหมือนได้ทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ที่ energy เยอะ น้องตั้งใจมากครับ